ลอตัวเปิดคิดตัวตามซัดสี่จักรพรรดิบิ๊กมัมจนน่วมแต่จะร่วงไม่ร่วงนั้นอันนี้ก็ยังต้องมาลุ้นกันในมังงะตอนต่อๆไปครับ จากมังงะตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า ที่ผ่านมาคุณ Trafalgar law และคุณยูสทัส คิดก็โชว์เทพเล่นงานสี่จักรพรรดิอย่างบิ๊กมัมซะเสียทรงและเสียชื่อสี่จักรพรรดิที่ปกครองท้องทะเลมาอย่างยาวนานหลายสิบปีตั้งแต่สมัยที่เด็กน้อยอย่างลอกับคิดยังกินนมแม่กันอยู่เลยก็บิ๊กมัมพูดเอาไว้ประมาณนี้นะครับตอนที่สู้กับลอและคิดซึ่งศึกระหว่างสี่จักรพรรดิและสองหน่อตัวเปิดกับตัวตามในช่วงสองตอนมานี้ก็เป็นการต่อสู้ที่มันหยดติ๋งและเดือดจัดๆสมกับเป็นหนึ่งในศึกที่จะตัดสินอนาคตของวาโนคุนิและในศึกครั้งนี้มันอาจจะเป็นการบ่งบอกถึงอนาคตและผู้ปกครองท้องทะเลในยุคถัดไปเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดว่าสี่จักรพรรดิโดนกระชากลงจากบัลลังก์ในระยะเวลาไล่เลี่ยกันถึงสองคนผู้อำนาจต่างๆในทะเลจะสั่นคลอนขนาดไหนในประเด็นนี้ก็ยังไม่น่าจะมีใครคาดเดามันได้ครับยกเว้นอาจารย์โอดะเราก็มาดูถึงรายละเอียดการต่อสู้และท่าโจมตีต่างๆกันสักหน่อยดีกว่าครับโดยท่าโจมตีของลอกับคิดที่ใช้ใส่บิ๊กมัมในมังงะตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า นั้นก็ค่อนข้างอลังการและดูเดือดมากๆท่า Puncture Wille หรือคลื่นทะลวงแหลกที่ลอใช้โดยลอเนี่ยจะใช้ท่ายาชาเคลือบดาบคิโคคุก่อนด้วยครูมแล้วทำให้ดาบสามารถขยายและยาวขึ้นได้ต่อจากนั้นลอก็กระโดดไปปักดาบที่ได้เคลือบเอาไว้ใส่บิ๊กมัมที่นอนเสียหลักอยู่จากที่เจบิ๊กมัมเนี่ยโดนลอแท็กซากตึกถล่มใส่หัวก่อนหน้านั้นซึ่งบิ๊กมัมที่โดนดาบปักเข้าไปเนี่ยก็จะไม่เจ็บเพราะโดนดาบแทงหรือปักนะครับเพราะว่ามีท่ายาชาที่เคลือบดาบเอาไว้อยู่ทำให้เป้าหมายไม่รู้สึกเจ็บครับก็สมกับเป็นชื่อท่ายาชานั่นแหละแล้วลอจึงยืดดาบที่ปักทะลุตัวบิ๊กมัมให้ยาวแบบยาวทะลุพื้นของเกาะโอนิงาชิมะจนทะลุลงไปปักทะลุพื้นดินของวาโนคุนิอีกทีแล้วก็ทะลุลงไปในดินลึกมากๆครับคือลอเนี่ยยืดดาบให้ยาวเหมือนกับกระบองโงกุลในเรื่องดราก้อนบอลเลยนะพอยืดดาบได้ระยะที่ยาวและลึกจนลอพอใจแล้วลอก็ได้ใช้ท่า Puncture Wille คลื่นทะลวงแหลกเพื่อปล่อยคลื่นกระแทกใส่ร่างบิ๊กมัมเช่นเคยก็คือบิ๊กมัมเนี่ยโดนโจมตีจากภายในหนักๆที่ลอใช้ไปถึงสามรอบแล้วนะครับและรอบนี้ที่เป็นท่าปิดฉากก็ดูจะสร้างความเสียหายภายในให้กับร่างของบิ๊กมัมได้เจ็บกว่าสองรอบแรกแน่ๆก็ดูจากสีหน้าของบิ๊กมัมได้ครับซึ่งบิ๊กมัมเองเนี่ยก็บาดเจ็บมาก่อนแล้วด้วยจากที่สู้กับลอและคิดมาหลายตอนก็ไม่ได้มีสภาพเต็มร้อยครับแต่หลายตอนที่เราอ่านกันเนี่ยก็เวลาในเรื่องก็เพิ่งผ่านไปยังไม่ถึงหนึ่งคืนเต็มด้วยนะครับส่วนท่าแดมพังปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าของคิดที่เตรียมตั้งท่าชาร์จปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าลอจังหวะยิงปิดฉากต่อจากที่ลอโจมตีเปิดเสร็จก็ถึงเวลาของตัวตามที่จะมาตามปิดงานโดยคิดเนี่ยก็ชาร์จปืนใหญ่และรอจังหวะแล้วก็ยิงตุ้มใส่บิ๊กมัมซึ่งปืนของคิดเนี่ยก็เป็นปืน handmade นะครับที่พี่แกประกอบเองแหละก็ดูดเหล็กแถวๆนั้นมาต่อๆติดๆบัดกรีวงจรสายไฟอะไรก็ว่าไปครับช่างมันละกันเอาเป็นว่าปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็ใหญ่สมชื่อจริงๆก็คงต้องรอชมในอนิเมะแหละว่าจะมีฉากที่คิดดูดเหล็กหรือโลหะแถวนั้นเนี่ยมาประกอบเป็นปืนไหม ซึ่งผมว่าน่าจะมีนะ เพราะว่าในมังงะเราก็เห็นแค่คิดเล็งปืนมาที่บิ๊กมัมแล้วก็ยิงตุ้ม แต่ในอนิเมะก็คงจะไปขยายต่อแหละ ขยายฉากขยายอะไร นั่นแหละครับ การโจมตีของคิดที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาใช้เพื่อเล่นงานบิ๊กมัมโดยการโจมตีเพื่อสร้างความเสียหายให้กับภายนอกร่างกายของบิ๊กมัมนะครับ ส่วนท่าของลอเนี่ยก็จะเป็นท่าที่สร้างความเสียหายจากภายในร่างของบิ๊กมัมก็คือลูกเล่นและพลังจากผลปีศาจของลอก็เป็นอะไรที่ปวดหัวมากๆ ถ้าใครเป็นศัตรูกับลอเนี่ยก็น่าจะรำคาญลอพอสมควร เดี๋ยว Room เดี๋ยว Shamble นอกจาก Room แล้วก็พอผลปีศาจตื่นก็มี Kroom มาอีกก็ยกระดับกันไปอีกขั้นครับกับความสามารถพิเศษของพลังผลปีศาจของ Trafalgar law ก็โชคดีแล้วครับที่ลูฟี่เนี่ยมีลอเป็นพรรคพวกลอเองก็เช่นกันครับแม้ว่าลอจะบ่นลูฟี่ตลอดเพราะลูฟี่ชอบพังแผนของเจ้าตัวที่วางเอาไว้ครับแต่ทั้งคู่ก็ยังลุยกันจนมาถึงทุกวันนี้ได้ก็ฉายาลูฟี่จอมพังแผนนี่ก็ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับเพราะลูฟี่เราพังทุกแผนจริงๆบิ๊กมัมที่โดนท่าโจมตีของลอกับคิดเข้าไปถึงขนาดนี้ถ้าเจเขายังลุกขึ้นมาไหวอีกก็ยอมเจเขาเถอะครับถึกจริงๆสำหรับสี่จักรพรรดิบิ๊กมัมแต่ดูทรงแล้วบิ๊กมัมที่โดนคิดยิงปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าใส่เนี่ยก็น่าจะกระเด็นจนร่วงทะลุหลุมที่ลอเจาะเอาไว้จนหล่นลงไปที่วาโนคุนิแพ้แบบนอนแผ่หงายที่พื้นตามการแพ้แบบฉบับตัวร้ายในเรื่องวันพีซแหละครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าหลุมที่พื้นเนี่ยของวาโนคุนิเนี่ยมันก็ใหญ่มากๆเลยนะแล้วก็ไม่รู้ว่าลึกลงไปขนาดไหนด้วยแล้วก็ไม่ใช่ว่าข้างล่างใต้วาโนะเนี่ยจะมีอะไรโผล่มาเซอร์ไพรส์อีกนะครับก็สำหรับศึกการต่อสู้ของลอและคิดปะทะกับบิ๊กมัมก็เป็นตอนที่อ่านได้มันและเดือดสุดๆตอนนึงเลยครับแล้วก็ต้องชมเลยว่าลอกับคิดเนี่ยค่อนข้างถึกแล้วก็อึดมากๆในระดับที่ว่าอึดจนน่ารำคาญเนี่ยก็คือถ้าไม่ใช่ลิฟต์เนี่ยก็เอาพวกผมไม่ลงหรอกครับลอกับคิดน่าจะอยากกล่าวไว้ในใจเพราะว่าทั้งลอกับคิดเนี่ยก็โดนสารพัดการโจมตีหนักๆของไคโดกับบิ๊กมัมก่อนหน้านี้เข้าไปแต่ก็ยังใช้แรงเฮือกสุดท้ายเนี่ยลุกขึ้นมาเล่นงานบิ๊กมัมได้จนถึงขนาดนี้ก็เหล่าผู้คนที่ได้เห็นการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยรวมถึงพวกลูกกระจอกของไคโดก็อาจจะเอาไปเม้ามอยกันต่อให้ลูกให้หลานฟังว่าได้เห็นการต่อสู้ระดับสุดยอดที่สองโจรสลัดหนุ่มสามารถต่อกรกับสี่จักรพรรดิได้และก็เล่นงานจนหนึ่งในสี่จักรพรรดิแห่งท้องทะเลเสียท่าได้ขนาดนี้แล้วก็จากใน Twitter ของผู้ใช้ที่ชื่อว่าแซนแมนก็เขามักจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจเกี่ยวกับ One Piece รวมถึงแปลบทสัมภาษณ์ของอาจารย์โอดะแล้วก็โพสต์เอาไว้ครับถ้าใครชอบก็ไปกดติดตามคุณแซนแมนกันได้ครับโดยในโพสต์นี้นะครับเขาโพสต์เอาไว้ว่าท่าการโจมตีของบิ๊กมัมเนี่ยที่มีชื่อท่าว่าปืนใหญ่มหามารดามิสเซอรี่ที่บิ๊กมัมใช้ในมังงะตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า นั้นในสำนวนของภาษาญี่ปุ่นก็ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็จะแปลว่า three thousand League in Search of Mother ซึ่งเป็นชื่อของอนิเมะที่ฉายในช่วงปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดหกซึ่งผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันครับแต่ถ้าดูจากชื่อเรื่องแล้วเนี่ยถ้าแปลตรงๆก็น่าจะเกี่ยวกับการตามหาแม่อะไรทำนองนั้นหรือเปล่าถ้าใครเคยดูเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าเนื้อเรื่องของเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรการที่บิ๊กมัมใช้ท่าปืนใหญ่มหามารดามิสเซอรี่ในช่วงเวลาที่ต้องตัดสินการต่อสู้ที่ถือว่าเป็นศึกหนักศึกหนึ่งของบิ๊กมัมเลยก็ว่าได้มันก็อาจจะหมายถึงว่า บิ๊กมัมกำลังคิดถึงและอยากเจอมาเธอร์คาเมลผู้มีพระคุณที่เคยเลี้ยงดูบิ๊กมัมตอนเด็กๆอยู่ในใจหรือเปล่าโดยแม้ว่าจริงๆแล้วมาเธอร์จะเลี้ยงบิ๊กมัมไว้เพื่อหวังที่จะขายเธอต่อให้กับพวกรัฐบาลโลกก็ตามนี่ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจที่อาจารย์โอดะได้แทรกเอาไว้ในชื่อท่าของบิ๊กมัมครับซึ่งท่า Misery ก็เป็นท่าการโจมตีที่มีความนึกคิดเป็นของตัวเองและสามารถพูดได้ด้วยสำหรับศึกการต่อสู้ของลอตัวเปิดและคิดตัวตามทุกดอกแล้วบอกลอว่าอย่ามาออกคำสั่งปะทะบิ๊กมัมในวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับส่วนศึกการต่อสู้ระหว่างลูฟี่กับไคโดจะมีท่าเท่ๆหรือลูกเล่นอะไรใหม่ๆมาเซอร์ไพรส์เราไหมอันนี้ก็คงต้องรอติดตามอ่านกันต่อในมังงะตอนต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้ามีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรตรงไหนไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้จนจบสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ